คุณหมอ โชว์โชว์ตัวแล้วท่านคุณหมอ อันนี้ก็เป็นคือคือไม่ลืมวิชาไม่ลืมวิชาที่เรียนมา คือกว่าจะไปกว่าไปยืนยันทาง พี ซี อาร์ ใช้เวลานานเนาะต้องสองวันเนาะกว่าผลจะออกแต่ว่าคุณหมอเนี่ยเขาดู แผลที่มือคนไข้ แล้วเขาก็เอะใจแล้วก็ ว่าน่าจะเป็นแอนแทรกซ์ก็แกก็ไปย้อมดูเชื้อเลยก็บอกว่า เข้าข่าย แอนแทรกซ์ก็เลยแจ้งให้ทีมระบาดทาง จังหวัดได้ทราบแล้วก็ทีมงานได้ประสานกันลงพื้นที่เนาะท่านรีบแจ้งท่านนายอำเภอก็ได้ประสานการจำกัดเนาะก็ ต้องชื่นชม
ครับการฆ่าสัตว์ก็รับอนุญาตนะครับเมื่อเราไม่มีโรงฆ่าสัตว์นะก็จะเป็นประกาศของท่านรัฐมนตรีนะครับที่จะประกาศทีนี้นะครับการฆ่าสัตว์ก็ต้องขออนุญาตนะครับนะครับ นะครับเมื่อไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็ทางตำรวจเราก็สามารถใช้กฎหมายเข้าไปดำเนินการนะครับ แต่ก็เป็นปลายเหตุแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับคือการเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับนะครับเมื่อเมื่อเขตของเรายังไม่ประกาศ นะครับเป็นเขตโรคระบาดนะครับหรือเขตอะไรนะครับตามพรบนะครับ ทางเราก็จะมี การบังคับใช้กฎหมายตามมาตราสามสิบสี่ก็คือการเคลื่อนย้ายสัตว์ข้ามเขตจังหวัดนะครับซึ่งเราปฏิบัติ
เรื่องนะคะ ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้บริหารจากข้อมูลที่ที่นะคะชาวบ้านกังวลใจเรื่องกลัวสัตว์เลี้ยงติดเชื้อทั้งคอกแล้วจะไปถูกทำลาย อันนี้คือสิ่งกังวลใจที่เกิดขึ้น ไม่ให้เกียรติญาติ แล้วก็ไปตีตาว่าผู้ป่วยสมควรตายนะคะอันนี้คือบอกกับพวกเราก็ขอ
รับตั้งแต่ตัวนั้นมาเขาก็เป็นตุ่มแล้วก็มามามาที่นี่มาเชือดที่นี่อย่างเงี้ยนะ แต่เราพี่ก็เลยว่าเราจะย้อนกลับไปตรงวัวตัวนั้นไหมซึ่งวัวตัวนั้นแปด
ได้
ไม่ไม่วันที่แปด
โอ้วัน วัน
เขาไม่รู้ก่อนงานบุญ
ไม่ไม่ไม่วันวันวันที่แปดเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาปรากฏว่าเห็นแผลของนายพัฒน์ คือมันที่ที่งานศพ งานศพ
น่าจะมาแล้ว มาแล้ววันนี้เดี๋ยวนายจะออกไปเยี่ยม ทีมงานปศุสัตว์ที่เขากำลัง ฉีดวัคซีนนะครับให้ให้โคกระบือของเรา ก็วันนี้เขาบอกว่าอยากจะฉีดให้หมดหมดเลยตั้งแต่ร้อยตัว อ่ะจะพยายามนะครับเรื่องสัตว์ก็ต้องให้ปศุสัตว์เรื่องคนก็ต้องให้อสมนะครับกับทีมงานท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ ทีมงานจากโรงพยาบาลต่างๆของเราทุกคนนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
ต่อไปเป็น นายอำเภอ
รับตั้งแต่ตัวนั้นมาเขาก็เป็นตุ่มแล้วก็มามามาที่นี่มาเชือดที่นี่อย่างเงี้ยนะ แต่เราพี่ก็เลยว่าเราจะย้อนกลับไปตรงวัวตัวนั้นไหมซึ่งวัวตัวนั้นแปด
ได้
ไม่ไม่วันที่แปด
โอ้วัน วัน
เขาไม่รู้ก่อนงานบุญ
ไม่ไม่ไม่วันวันวันที่แปดเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาปรากฏว่าเห็นแผลของนายพัฒน์ คือมันที่ที่งานศพ งานศพ
รู้สึกว่าวัวมันล้ม
คือจนเขาได้ทักบอกว่าไอ้แผลที่เป็นน่ะทำไมไปไม่ไปรักษาเขาบอกว่ามันเป็นแผลเบาหวาน ประมาณเนี้ย
คือคือที่ผมสงสัยเพราะว่าแผลในพัดที่มาหาผมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ
ของคุณหมอ
ครับ คือลักษณะมันเหมือนแผลใหม่มากกว่าแผลเก่าหมายถึงว่าถ้ามันตั้งแต่วันที่กาคือเป็นแห้งแล้ว แต่ว่าใช่แต่ว่าไอ้ตัวแผลที่ไปหาผมอะมันจะเป็นแผลเป็นตุ่มน้ำอยู่เลย ซึ่งมันเป็นอาจจะเป็น ผมส่วนตัวเท่าที่หาข้อมูลมาน่าจะหนึ่งถึงเจ็ดวัน
อืม
อ่า
กล้องกล้องไหนกล้องไหน
กล้องกี่ก็ได้กล้องกี่ก็ได้
โอ้ สองกล้อง
สองกล้อง
โอเค
เอาเห็นไอ้แม่ต้องกลับขึ้นมาเลยหรอนะ
ครับโอ้ย แล้วเหรอ หกสิบมือติดยา พ่อแม่ประกาศที่นครยันไปก่อน โอ้ยตกแล้วนะ
ของตัวกระตังนี่กันมาแม่นบ่
ของอยู่ท้ายรถ